ก็ร้อนค่ะแต่ต้องทน หนูก็ทำตามที่หนูจะทำได้ ก็ต้องช่วยกันทำให้เสร็จอะค่ะ เพื่อรายได้ครอบครัว
ป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ แต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งจึงสู้ไปด้วยกันกับพ่อแม่ และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า
อ่ะบอกค่ะติลูกบอกค่ะ พี่คะ ไปศิริราชค่ะ
สามปีแล้วที่จินป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษขั้นรุนแรง จนต้องส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในกรุงเทพ
หนูตื่น เราออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสามค่ะ ง่วงค่ะ ง่วง มากเลย แต่ว่ามันก็ต้องมา เพื่อจะได้ให้รักษามันจะได้หายๆสักทีค่ะ
พ่อกับแม่เคยเป็นแรงงานรับจ้าง แต่เมื่อลูกๆโตขึ้นจึงอยากมีอาชีพที่มั่นคง สี่ปีแล้วที่ครอบครัวมาเช่าที่ตรงนี้เพื่ออาศัยและทำกิน
ทีแรกมันจะเป็นป่ารกมาก เราก็หาทุนมาเบิกตรงนี้แล้วก็เราก็ยังจ่ายเขาไม่หมดเราก็ยังติดชำระเขาอยู่อะไรเงี้ย
อาชีพหลักของครอบครัวคือทำการเกษตร ช่วงนี้ต้องช่วยกันเตรียมดินเพื่อปลูกผักในรอบต่อไป
ตอนนี้ก็ปูฟางด้วยกันอยู่อะค่ะ มันจะใช้ก่อนการลงผัก มันจะช่วยดินแล้วก็ช่วยการลงพืชให้มันโตดียิ่งขึ้น
ต้องทำงานตั้งแต่เช้า เพราะจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปสำหรับร่างกายที่เจ็บป่วย ช่วยกันทำงานกับน้องสาว
ก็ร้อนค่ะแต่ต้องทน ก็ถ้าเกิดหนักมากเกินไปมันก็จะหัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น มันจะเหนื่อยง่าย แล้วคล้ายๆจะเป็นลมค่ะ
เมื่อหนึ่งปีก่อน จินเคยเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการกลืนแร่ จินต้องพักฟื้นอยู่แต่ในบ้านนานหลายวัน ภาระงานทั้งหมดก็ตกไปอยู่ที่น้องสาว
ช่วงนั้นจะออกไปไหนไม่ได้อยู่แต่ในห้องอย่างเดียว เพราะแม่กับน้องจะทำงานกันแค่สามคน มันเหมือนกับว่าตัวเองมันไม่น่าไม่น่าเป็นโรคแบบนี้เลย เพราะว่ามันเป็นภาระของพ่อแม่
ต้องเข้ากรุงเทพเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง ทำให้รายจ่ายเพิ่มขึ้น ขณะที่รายได้ลดลง เพราะไม่ได้ทำงาน
ต้องซื้อแค่สองก้อนเองเหรอ
เฉพาะค่ารถนี่ก็ตกสองคนก็ร่วมพันกว่าบาท ทั้งแท็กซี่ด้วยทั้งค่ารถตู้ไปกลับด้วยนะคะ ทั้งวัน
เครียดค่ะ ก็คือจะทำยังไงให้มันผ่านตรงนี้ไปได้ อาจจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ คือรายได้มันน้อยจริงๆ แล้วตอนนั้นคือจะต้องไปกลืนแร่ไปหาหมอ คือตอนนั้นคิดว่า ไม่ต้องไปก็ได้ ทำงานดีกว่า แต่แม่ก็ไม่ให้ ให้ไปรักษา แม่ก็คือบอกว่าคือไปเถอะ เงินนะแม่หาได้ แต่ว่าชีวิตลูกแม่หาไม่ได้ Thank you
แม้ร่างกายจะไม่ไหว แต่ใจไม่ยอมแพ้
ได้มีแรงทำต่อ
ห่วงใช่ปะ
ไม่เหลือให้
ถ้าเกิดเหนื่อยก็ต้องทำต่อค่ะ เพราะว่ามันต้องช่วยครอบครัวเป็นรายได้ มันไม่มีทางอื่นแล้ว มันต้องช่วยกันทำ
บ้านหลังนี้พ่อกับแม่ช่วยกันสร้าง พอได้คุ้มแดดคุ้มฝน ไม่มีน้ำประปาต้องอาศัยน้ำคลองในสวนเป็นน้ำใช้
ถ้าเกิดเป็นน้ำที่ใช้ทำกับข้าวหรือกินพวกนี้ค่ะ ก็จะซื้อน้ำจากข้างนอกแต่เกิดน้ำที่ใช้พวกล้างจานซักผ้าห้องน้ำพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นน้ำที่ใช้ทำสวนเนี่ยค่ะ น้ำคลองเลย อาบน้ำก็จะเป็นน้ำตรง หน้าบ้านเลยค่ะ มันจะเป็นน้ำสวนเหมือนกัน
ช่วงนี้เหลือแค่ขึ้นช่ายที่ยังพอเก็บไปขายหาเงินจ่ายค่าเช่าที่และให้จินกับน้องไปโรงเรียน
เราขายผักมาเราก็ต้องแบ่งเป็นสองส่วน คือว่าต้องใช้จ่ายในบ้านกับลูก และที่เหลือเราก็ถ้าเกิดเราพอผ่อนผันเขาได้เราก็ทยอยให้เขามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะทุนน้อยจึงปลูกผักตามที่พ่อค้าแม่ค้าสั่งซื้อ วันนี้แม่ค้าที่ตลาดสั่งขึ้นช่าย สิบ กิโลกรัม
ราคามันจะต้องขึ้นอยู่ต่อวัน ถ้าเกิดของมันขายดี มันก็จะได้ราคาที่ดี แต่ถ้าเกิด ของมันจะขายไม่ดีก็คือมันคือของมันจะเต็มตลาด ราคามันจะได้น้อย
ช่วงปีที่แล้วหน้าแล้งนี่แหละค่ะมีนาเมษา ก็คือว่าน้ำเนี่ยจะไม่มีเลย ผักมันก็จะแห้งตายไปมันก็แทบจะไม่มีตังค์ที่จะให้ลูกไปกินเรียน รู้สึกว่าเหมือนว่าเราพาเขามาลำบาก แต่ก็ ลูกๆเขาก็ให้กำลังใจดีนะ
ก่อนอื่นเมื่อกี้นี้เป็นไซน์ไซน์เท่าไหร่นะ ไซน์สามสิบก่อนอื่นไซน์สามสิบ
จินเรียนอยู่ชั้นม สาม เป็นชั้นปีสุดท้ายของโรงเรียน ด้วยปัญหาสุขภาพทำให้ต้องขาดเรียนบ่อยครั้ง จินเคยคิดว่าจะไม่เรียนต่อ เพราะจะได้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน
ตอนแรกๆเลยนะคะกะว่าจะเรียนแค่ให้จบมสามกะว่าจะมาช่วยพ่อแม่ทำงาน แต่พอเรียนไปเรียนมาได้รู้ว่าถ้าเกิดเรายิ่งเรียนสูงขึ้นเนี่ยเราจะมีงานทำที่ดีขึ้น
จินหวังว่าการเรียนจะเปลี่ยนชีวิตของเธอและครอบครัวให้ดีขึ้นได้ จึงตั้งใจและทุ่มเทเต็มที่
น้องจะเป็นเด็กที่ขยันตั้งใจเรียนถึงตัวเองจะป่วยร่างกายจะไม่ไหวยังไงเนี่ยก็สู้ใจน้องสู้มาก ความขยันน้องนี่คือสุดๆมากสุขภาพสู้ความขยันน้องไม่ได้จริงๆครับ
เขาเป็นเด็กที่มีความขยัน มีความวิริยะ มีความใฝ่ฝันที่ดี ซึ่งอันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน ทุกๆคนที่มีฝัน
ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเรียนหนูก็จะพยายามเรียนเรียนให้ดีๆ ความหวังของหนูก็คือการเรียนเรียนให้ได้สูงๆช่วยพ่อแม่ค่ะ
ใจตัวเอง เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ มืออ่อนเยาว์เจ้าทาง
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส เป็นกำลังใจให้กับจิน จินตนาเต็งชัยสุน โดยมอบทุนการศึกษาให้จนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกับมอบทุนช่วยเหลือครอบครัว และมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนพิบูลสงครามอุปถัมภ์ราชบุรี
ศรัทธายังคง
เราพบคนเก่งหัวใจแกร่งคนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่ยังเล็กแต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งจึงก้าวผ่านอุปสรรคมาได้ถึงวันนี้ พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่แมนอายุได้หกเดือนและไม่เคยกลับมาหาแมนอยู่กับย่าเพียงสองคนย่าเสียชีวิตด้วยโรคปอดตั้งแต่แมนเรียนอยู่ชั้นม สาม ทำให้ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังในบ้านที่ย่าสร้างไว้หลังเลิกเรียนและวันหยุดเสาร์อาทิตย์แมนจะมาทำงานที่โรงเห็ดของอาจารย์ที่เคยสอนแมนตอนประถมค่าแรงจะได้ตามจำนวนก้อนเห็ดที่บรรจุได้ก้อนละสามสิบสามสตางค์ความฝันของแมนคือได้เรียนต่อและมีงานที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ปัจจุบันแมนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการบริหารทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์และเข้ารับราชการอยู่ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โอกาสสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับแมนและคุณผู้ชมก็สามารถให้โอกาสกับเด็กๆทุกคนได้นะคะพบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกเล่ามาค่ะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งและช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆสวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ